ครับผมกลับสวัสดีครับมิตรหมอแคนแฟนหวยนะครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง สูตรหวยน้าอ้วนนะครับผมช่องที่นำแนวทางครับสูตรหวย นะครับหวยคำนวณเลขเด็ดอาจารย์ดัง ให้พี่น้องเอาไปคิดพิจารณานะครับ มักจัดขาดพานเนาะพี่น้องทุกตัวเลขทุกแนวทางนะครับมีเข่ามีหลุดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม เอาเช้าๆนี่ครับผมลงให้ไปแล้วนะครับรัฐบาลไทย นะครับต่อไปก็เป็นหน้าที่ของผู้ออกนะพี่น้องเนาะ ผู้บอกบอกไปแล้วแต่ผู้ออกที่ออกน้ำบอ <laughs> เอานะครับเราก็ทำสุดความสามารถของเราพี่น้องเพื่อเอาแนวทางให้พี่น้องไปตัดสินใจกันนะครับ วันนี้นะครับเราก็มาสรุปนะครับลาวพัฒนากันต่อพี่น้องนะครับ ลาวพัฒนาของเฮานะครับเนาะ ก็จะมีนะครับอขอเปิดโศกเปิดทรัพย์รับดวงพี่น้อง ขอบุญบารมีเพิ่นจักหน่อยนะครับเนาะขอให้มาขอให้เขาขอให้เฮงขอให้ปัง นะครับขอให้ออกสองตัวสามตัวนะครับให้มันได้ให้มันดีให้มันมีให้พี่ให้น้องเขาได้เฮได้ปังกัน นะครับเดี๋ยวค่อยดูกันพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมาดูของเราก่อนนะ มันจะสับสนนิดนึงพี่น้องวันนี้ผมแยก <laughs> แยกสมองออกเป็นสองส่วน เมื่อเช้าก็อยากให้พี่น้องใช้งบน้อยเนาะผมก็ให้ไปแล้วเนาะ ของรัฐบาลไทยก็จะไม่เอามานะครับเพื่อนะครับมันจะได้บ่สับสนพี่น้อง อของเราพัฒนา นะครับ ของเราก็จะมีประมาณนะครับอย่างนี้เนาะที่ผมให้ไปนะครับอันนี้ชุดแรกนะให้เจ็ดกับแปดไปนะครับนี่ แล้วนะครับก็จะมีสองเจ็ดสามเจ็ดนะครับสี่เจ็ด สองแปด สามแปด สี่แปดนะครับแต่ผมเน้นที่แปดนะครับก็จะเป็นสองแปด สามแปด นะครับพี่น้องเบื้องตามนั้นนะครับ ส่วนสีคู่วัดใจก็นะครับก็จะมีเจ็ดห้า เจ็ดหกนะครับแปดห้า แปดหกนะครับชุดกันก็จะเป็นเก้าห้า เก้าหกนะครับห้าหกสนอก ส่วนของปูนะครับเด่นที่ห้ากับหกนะครับเด่นมากคือห้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสองนะครับส่วนนี้ครับชนของผมก็จะมีห้าหนึ่ง เอ้ยไม่ใช่ห้าสอง หกสองและเจ็ดสองนะครับ ส่วนของเลขมีที่มานะครับ เอานะครับก็จะมีเจ็ดสองนะที่ชนหนักๆเด้อนะครับ เจ็ดสอง แปดสอง เก้าสองนะครับเน้นที่เก้าก็จะมีเก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสามและแปดเก้านะครับผม ตามนี้เนาะพี่น้องเนาะเอาข้อมูลนะครับเบื้องแล้ว ข้อวิเคราะห์นะครับแล้วก็สรุปไปด้วยกันนะครับพี่น้องนะครับเบื้องแล้วนะครับมักจังจัดขาดแค่เลื่อนผ่านเน้อ จังใดจังใดกันนะครับไปเป็นแนวทางกันพี่น้องนะครับ เอามาเด่นบนนะครับเด่นบนกัน วันนี้บนนะครับผมให้ไปที่ ห้ากับหกไหมเดี๋ยวพี่น้องดูก่อน อ่ะให้เจ็ดกับแปดไป นะครับ พี่น้องก็กันล่างไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ทุกตัวเลขทุกแนวทางนะครับพ่อบ่ฮู้นะครับว่ามันสิออกตัวใดพี่น้อง แต่เราให้แนวทางได้นะครับผม ให้เจ็ดกับแปดนะ วิ่งลูดนะครับวิ่งลูดเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เดี๋ยวนะพี่น้องผมดูข้อมูลผมไปด้วยนะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้แหละนะครับ เจ็ดกับแปดนะครับมาดูนะครับของเราที่ว่ามีเจ็ดกับแปดนะ เจ็ดกับแปดก็จะเน้นชุดนี้แหล้วพี่น้องนะแต่ก็มาดูรวมๆก่อนนะครับ ชุดบนเจ็ดกับแปด นะครับอันนี้ให้เป็นล่างนะครับส่วนเจ็ดกับแปดนะครับผมก็จะมาให้ตามนี้เลย เจ็ดกับแปดนะพี่น้องนะครับก็จะเป็น เจ็ดห้า นะครับ เจ็ดหก นะครับก็จะมีตามนี้แหละพี่น้องแต่แปดนะ ถ้าแปดมาวันนี้นะพี่น้องเด้อ จะเป็นนะครับ แปดสองนะครับและแปดสาม นะครับผม มันจะมีตัวไม่เหมือนกันนะชุดกัน ก็คือหลักสิบและก็หลักหน่วยนะครับก็คือ เจ็ดแปด นะครับแล้วก็มาที่นะครับ ห้า สองนะครับนี่คือชุดกันก็จะได้ทั้งหมดหกชุดนะสำหรับบน นะครับเดี๋ยวเรามาดูชุดล่างกันก่อนนะครับค่อยเน้นๆกันนะครับ โอ้ยลิ้นรัวแล้วพี่น้อง <laughs> อ่ะนะครับเราดูชุดล่างกันต่อเลยแล้วกันนะครับ เอาไปกันต่อเลยสำหรับชุดล่างนะ มาไม่มาไม่รู้แล้วพี่น้องนะครับผมจะให้แล้วนะอ่า ส่วนชุดล่างนะครับชุดล่าง ชุดล่างเน้นไปที่นะครับ สอง และสามนะครับมันจะไม่มีในสารระบบนะ แต่ผมให้สองกับสามนะครับ ในสารระบบของผมนั้นมีเจ็ด แปดแล้วก็ ห้า หกนะครับผมเจ็ด แปดแล้วก็ห้า หก นะครับผมก็จะจับมาใส่เลยนะครับจับใส่ชุดนี้แหละพี่น้อง หวยลาวนะมันไม่แน่ไม่นอนนะครับพี่น้องกะ อ่ะนะครับก็จะมีนะครับ มีเจ็ดมีแปดเนาะ มีเจ็ดมีแปด ก็จะเป็นนะครับเจ็ดสอง แปดสอง นะครับ แล้วก็มาที่นะครับ ห้ากับหกนี่เด้อพี่น้องอีกชุดหนึ่งที่ผมลงให้นะนะครับพี่น้องเห็นไหม อ่าที่มันมาชนห้ากับหกนี่ห้ากับหกนะ อืม ก็จะเป็นนะครับ ห้าสอง แล้วก็มาที่หกสองเฮ้ยหก สอง นะครับ ก็คือเด่นๆเลยนะครับผมก็จะเน้นไปที่นะครับสอง ถ้าสามมาได้นะพี่น้องนะครับ ถ้าสามมาวันนี้นะ ถ้าสามมามันจะไม่มีในชุดนี้เลยพี่น้องจะเป็นหกสาม แล้วก็แปดสาม นะครับ เอาเดี๋ยวจัดให้เลยแล้วกันนะครับ มันเป็นเบอร์เบอร์เลยพี่น้องเพราะผมทำหัวไทยเพิ่งเสร็จนะ อ่ะก็ขออภัยพี่น้องหมดสุผู้สุคนนะครับ <laughs> วันนี้นะจัดหนักจัดเต็มจัดเลยนะครับก็คือแปดนะครับบน นะครับเน้นวิ่งรูดนะครับผมเน้นนะครับ แปดจะมีแปดสองนะครับแปดสาม นะครับแล้วก็เจ็ดแปดนะ ถ้าเจ็ดมาได้วันนี้พี่น้องนะครับเจ็ดห้า นะครับเจ็ดห้าแล้วก็ลองห้าสองนะครับ มันมีอยู่แล้วเราผมเขียนสองฝั่งเลยนะครับ เพราะว่าแนวทางตัวเลขนะครับพี่น้อง ล่างตอนนี้ผมชอบที่สองนะ ก็จะมีเจ็ดสองนะครับ ห้าสอง ตัวที่ผมชอบด้วยพี่น้องนี่ แล้วก็แปดสอง สามตัวนะครับ ถ้าสามมานะครับก็แปดสามตัวเดียวนะครับตัวที่ผมชอบลองก็หกสาม นะครับก็จะประมาณนี้ นะครับ ว่าง่ายๆพี่น้องวันนี้นะ เออผมชอบตัวนี้แหละอ่ะนะ ไม่รู้จะมาไหม เออ แต่ก็ระวังมันข้ามขั้วด้วยแล้วกันนะครับก็คือ เอามีหมดแล้วล่ะอ่ะแปดหกไม่มีเอาไม่ไม่ออกหรอกเออเราไม่ได้เขียนก็ไม่ออกหรอก วันนี้นะครับแยกสมองไม่ออกเลยพี่น้องเอ้ยทั้งหวยไทยหวยลาว มั่วกันไปหมดนะ นะครับเอาสามสี่ชุดนี้พี่น้องลองลองเล่นดูนะครับ ส่วนบนนั้นแล้วส่วนชุดล่างก็จะเป็นห้าสอง ห้าสาม ห้าสอง แปดสองแล้วก็เจ็ดสอง นะครับการไว้ที่แปดสามนะครับ แล้วก็ชุดรองก็จะเป็นหกสามนะครับห้าสอง มันไม่เยอะตัวหรอกพี่น้องนี่นะครับพี่น้องเอาไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นๆนะครับ ที่ผมเขียนที่ผมเขียนล้อเลขทูบด้วยพี่น้องมันเพิ่งได้สองตัวเอง อ้าวทำไมมันหล่นไปครึ่งหนึ่งนะ <laughs> เอาไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวมาดูชุดงบน้อย นะครับงบน้อยวันนี้อาจจะนะครับอาจจะเขียนแบบรวมๆให้เลยแล้วกัน เนาะพี่น้อง นะครับประจำวันจันทร์ พี่น้องก็เล็งๆนะครับหวยที่มันออกของ รัฐบาลไทยด้วยแล้วกันเพราะว่านะครับผมนี่นะครับผมลงก่อนนะครับ ลงก่อนนะครับวันนี้นะ บนให้แปดนะครับบนแปดตัวเดียวอ่า ล่างนะครับให้สองไปตัวเดียว นะครับ แปดสาม นะครับแล้วก็อะไรอีกอะ นี่แหละเขียนแล้วก็ลืมนะครับนิสัยมากเลย <laughs> อ่ะนะครับ ผมชอบแปดสาม นะครับ แปดสามแล้วก็แปดเจ็ดเด้อพี่น้องวันนี้นะ นี่นะครับ ชอบแปดให้สองตัวออกไม่ออกไม่รู้พี่น้องให้แค่นี้จริงๆนะครับ ส่วนล่างนะครับสอง ผมกลัวเด้พี่น้องนะครับกลัวมันจะมาด้วยกันเด้สองกับสามเนี่ย กลัวมากคือกลัวมันมาด้วยกันนะครับ อ่ะนะครับมาก็มานะครับ ให้ห้าสอง นะครับแล้วก็มาที่เจ็ดสอง นะแล้วพี่น้องก็จะประมาณนี้สี่คู่นะ ส่วนเลขทูบ นะครับเลขทูบ ก็คือผมนะครับงบน้อยผมเล่นตัวที่ผมชอบเลยพี่น้อง อ่า ผมก็เลยมาแบ่งปันพี่น้องนะครับผมชอบสองนะครับชอบนี้นะครับ พี่น้องก็ระวังนะครับระวัง นะครับ ระวังนี่นี่นะครับแปดสองตัวนี้นะครับระวังด้วย นะครับส่วนนี้นะครับก็คือตัวที่ผมชอบแล้วกัน แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาไหมนะ ถ้าเกิดว่าเขามาด้วยกันนี่เราเจ๊งเลยพี่น้องนี่คือสามกับสองเขาจะมาด้วยกันไหม นะครับพี่น้องก็นะครับคนที่ทุนเยอะก็กันกันไว้นะครับ ส่วนคนทุนน้อยเราก็เล่นตามนี้นะครับ หนักๆผมผมวันนี้ผมเล่นตัวนี้นะ นี่พี่น้องผมจะบอกก่อนว่าผมเล่นตัวนี้จริงๆนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะออกตัวไหนหรอกพี่น้องแต่ผมนะครับชอบชุดนี้มาก นะครับ อ้าวเลขทูปมันทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ เออ เอานะครับรออีกแป๊บหนึ่งพี่น้องนะครับ มันหล่นไปครึ่งหนึ่งพี่น้องขออภัยนะครับ นี่พี่น้อง สามหกสองมันอยู่ในของเราทั้งหมดนะ มันนี่อยู่ในชุดของเราทั้งหมดเลยนะครับ ขออนุญาตเขียนเลยแล้วกันนะครับออกมาที่หก เอาเขียนอย่างนี้แหละนะครับหกสาม สอง นะครับ ถ้าตัดเลี่ยนนะพี่น้องก็จะมีหกสองของเรา อ่าหกสองแล้วก็หกสาม นะครับ ถ้าตัดเล่นนะจะมีหกสอง หกสาม แต่ชุดนี้ระวังด้วยเขามาด้วยกันสามสองนี่พี่น้องระวังเลยนี่ นี่นะครับระวังนะครับ สามสองนะครับ นี่เจ็ดแปดผมก็ลงให้แล้วนะเจ็ดแปดนะครับผม เอาตามนี้พี่น้องนะครับเนาะเอาถ่ายเทละชุดแล้วกันเอาลืมคู่โต๊ดเลยทีนี้ อ่า ค่าแต่เบาพี่น้องนะครับมีหน้าแล้วมันถึงออกมาไม่เป็นคู่นะ อยากให้พี่น้องนะครับอย่าซีเรียสพี่น้องนะครับอ่า เล่นห้าบาทสิบบาทพอนะครับเข้ากับเล่นเพื่อความบันเทิงพี่น้องนะครับ แต่ผมก็นะครับเล่นอยู่พอสมควรนะครับ ตามอัตยภาพของเรานะครับที่เราจะสู้ไหวเนาะพี่น้องเนาะ อ้าวเขียนเลยทีนี้เอานะครับ ชุดสี่ตัวเลขที่ออก ได้แก่นะครับ ห้า สอง แปด สามนะ ชุดสามตัวประกอบไปด้วย ห้าแปดสาม นะครับแล้วก็มาที่สอง แปด สาม เดี๋ยวก่อนพี่น้องมีทั้งหมดสี่ชุดนะครับผม แล้วก็มาที่นะครับ ห้า เจ็ดแปดนะครับแล้วก็มาที่สอง แปด เจ็ดนะครบแล้วพี่น้องตามนี้นะครับ คนที่ชอบเลขธูปนะครับก็เล่นไปตามนั้นนะครับ วันนี้ตัวที่ผมชอบนะผมก็จะขีดให้แบบนี้นะครับ เอางบน้อยนะครับแล้วก็คู่โต๊ดนะครับพี่น้องแคปไปตะเบิงนะครับ อ่ะผมขอปิดคลิปด้วยนะครับ สรุปบนสรุปล่างแล้วกันนะครับ จังใดไก่เฮงให้ปังให้มานะพี่น้องเนาะขอให้เข้าขอให้เดินต่อขอให้มา วันก่อนเราก็ได้หนึ่งหกกันอยู่นะ ก็ไม่ได้ขี้รู้ขี้หลีนะพี่น้องแต่มันเป็นนะครับ นี่นะครับนี่มันออกที่หนึ่งหกนะครับเราก็ได้กันอยู่นะไม่ใช่ขี้ริ้วขี้หลี สี่คู่วัดใจเราก็ยังได้กันอยู่นี่นะครับหนึ่งหกและเจ็ดเก้า เอาตามนี้พี่น้องนะครับสุดท้ายพี่น้องเฮงปังมานโชคดีร่ำรวย ขอให้มานะครับถูกหวยกันสุขุสุขคนทั้งรัฐบาลไทยทั้งลาวพัฒนา เฮงเฮงปังปังมันมันนะครับคนที่ยังไม่ได้หวยไทยก็มาดูหวยลาวพัฒนาเราสู้กันต่อพี่น้องขอบคุณในการกดแชร์กดไลค์กดติดตามสูตรหวยน้าอ้วนครับผม